สวัสดีค่ะ พวกเรานักศึกษาปริญญาโท สาขาบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี วันนี้พวกเราจะมาสัมภาษณ์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนแดง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาอุบลราชธานีเขต 4 เชิญตามพวกเรามาได้เลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงโรงเรียนบ้านโนนแดง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาอุบลราชธานีเขต 4 นะคะ แล้วเราก็จะมาดูว่าท่านผู้อำนวยการท่านมีเทคนิควิธีการแนวทางยังไงในการประกันคุณภาพการศึกษา ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนแดงก็มีคุณสมบัติมาก มีความสามารถมากมายนะคะ สามารถทำให้โรงเรียนได้ผ่านการประกันคุณภาพอย่างดีค่ะ เชิญตามพวกเรามาได้เลยค่ะ
ค่ะ เรียนท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนแดง นายณัฐวัฒน์สมโพธิพงศ์นะคะ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนแดงสำนักงานเขตพื้นที่อุบลราชธานีเขต 4 วันนี้นะคะ พวกเรานักศึกษาปริญญาโทสาขาบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ได้เป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ได้มา สัมภาษณ์ท่านผู้บริหารนะคะ เกี่ยวกับการประกันคุณภาพการศึกษา ซึ่งทราบมาท่านผู้อำนวยการมีคุณสมบัติมีความสามารถนะคะ ได้ผลงานต่างๆมากมาย ทางด้านเชิงประจักษ์นะคะ ก็เลยอยากจะมาสัมภาษณ์ ซึ่งการประกันคุณภาพการศึกษานะคะ ก็เป็นหนึ่งในการบริหารงานของท่าน เกี่ยวกับว่าการประกันคุณภาพนั้นท่านมีความคิดนะคะ ประกันคุณภาพการศึกษาว่าอย่างไร และมีการดำเนินงานอย่างไรเรียนเชิญค่ะ
อื่นก็ต้องขอขอบพระคุณคณะนักศึกษาในระดับปริญญาโทของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ที่ได้ให้เกียรติกับโรงเรียนของเรานะครับ ซึ่ง โรงเรียนบ้านโนนแดงนะครับ ถือว่าเป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่โรงเรียนหนึ่งของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 4 ทีนี้ในเรื่องการประกันคุณภาพ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมาก ทั้งกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พ.ศ. 2542 ก็กำหนดไว้ชัดเจนว่าสถานศึกษาทุกแห่งจะต้องมีระบบการประกันคุณภาพ ไม่ว่าจะเป็นการประกันคุณภาพภายใน เพื่อ รองรับการประเมินภายนอก ซึ่งโรงเรียนบ้านโนนแดงนั้นถือว่าได้ผ่านการประเมินตั้งแต่รอบที่ 1 รอบที่ 2 รอบที่ 3 เป็นรุ่นแรกๆซึ่ง ใน ปีพ.ศ. 2559 โรงเรียนก็จะได้มีโอกาสประเมินในรอบที่ 4 ถือว่าเป็นรุ่นแรกนะครับ เพราะงั้นในเรื่องการประกันคุณภาพเราจึงถือว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญนะครับ โรงเรียนจะต้องมีการกำหนด นโยบายทิศทางที่แน่นอน ที่ชัดเจนและก็แน่นอน เพื่อที่จะได้เดินไปในทางที่ถูกต้อง นะครับ เพราะงั้นในการดำเนินงานโดยเฉพาะการประกันคุณภาพ ซึ่งเราถือว่าเป็นหัวใจ การประกันคุณภาพภายใน ถือว่าเป็นหัวใจที่สำคัญ ของโรงเรียนนะครับ เพื่อเป็นการให้หลักประกันกับนักเรียนว่านักเรียนที่มาเรียนอยู่ที่นี่จะต้องจบออกไป อย่างมีคุณภาพ และก็ สามารถที่จะตอบโจทย์ปัญหาต่างๆได้นะครับ ทีนี้ในแง่ของการ ดำเนินการในเรื่องการประกันนะครับ ที่สำคัญที่สุดโรงเรียนก็ต้องมีการประชุม หลายฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครองนักเรียนชุมชน ตลอดจนที่สำคัญที่สุดก็คือคณะครูนักเรียนนะครับ พอประชุมเสร็จปั๊บโรงเรียนก็ต้องแต่งตั้ง คณะทำงานขึ้นมานะครับ คณะทำงานหาผู้ที่จะรับผิดชอบโดยตรง จากนั้นเราก็จะมอบหมายให้ ครูนี่ได้รับผิดชอบในแต่ละมาตรฐาน จากนั้นก็ เราก็จะมาลงสู่ พอเรา ลงสู่การปฏิบัติ เราก็ต้องเขียนเข้าไปในแผนปฏิบัติราชการประจำปีการศึกษานะครับ จะมีแผนรองรับ ถือว่าเป็นงานหลักเลยนะครับ เรื่องการประกัน พอลงแผน ในแผนนั้นก็จะมีปฏิทินที่กำหนดผู้รับผิดชอบอย่างชัดเจนว่าท่านใดรับผิดชอบ จากนั้นเราก็จะมาดำเนินการตามแผนนะครับ ดำเนินการตามแผน ก็จะมีการประเมินผลนะครับ ประเมินมีการ ประเมินผลทั้ง ขณะดำเนินการก่อนดำเนินการ และก็ขณะดำเนินการ และก็หลังเสร็จสิ้นจากการดำเนินการในแต่ละกิจกรรมในแต่ละโครงการนะครับ จากนั้นที่สำคัญที่สุด เราก็ต้องมาทำที่เรียกว่าที่เราทราบกันดีก็คือ SAR หรือว่า SAR นะครับ SAR ก็คือการ ในประเมินตนเองใน1ปีใช่ไหมครับ1ปีเราก็จะมีการสรุป เพราะว่ากฎกระทรวงก็กำหนดไว้ชัดเจนว่าสิ้นปีการศึกษาภายในเราก็ทราบดีภายใน30วันใช่ไหมครับ เราก็จะต้องทำ SAR นี้ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะเสนอไปที่หน่วยงานต้นสังกัดของเราคือสำนักงานเขตพื้นที่นะครับ เราส่ง SAR เข้าไปนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะฉะนั้นในเรื่อง SAR นั้นก็จะต้องให้มันสอดคล้องกับมาตรฐานที่เรากำหนด นะครับ ว่ามันมีความสอดคล้อง มีความชัดเจน ในอะไรต่างๆได้ไหมนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเราต้องขอความ เห็นชอบ จากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ ซึ่งในโรงเรียนเราก็มีทั้งหมดอยู่ 15 ท่านด้วยกันนะครับ เราต้องขอความเห็นชอบด้วยในอะไรต่างๆนะครับ วันนี้เมื่อกรรมการเห็นชอบเสร็จนะครับ เราก็จะได้นำสิ่งเหล่านั้นไปเผยแพร่นะครับ ไปเผยแพร่ ให้ผู้ที่เกี่ยวข้องได้รับทราบ ผู้มีส่วนได้เสียทั้งหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สำนักงานเขตชุมชน ผู้ปกครองนักเรียนอะไรต่างๆ เพื่อที่จะทราบผลว่าโรงเรียนของเรานั้น ดำเนินการเป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนดหรือไม่ เพราะฉะนั้นสรุปแล้วขั้นตอนที่เราสำคัญที่สุดก็คือถ้าเรามีการประกันคุณภาพภายในที่ดีนะครับ เท่ากับว่าเราทำงานประสบความสำเร็จไปแล้ว เกินครึ่งนะครับ เพราะนั้นต้องมีการเตรียมการเรื่องการประกันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก นี่คือวิธีการต่างๆสำหรับโรงเรียนบ้านโนนแดงที่ดำเนินการมานะครับ เพื่อที่จะ รองรับการประเมินคุณภาพ ภายนอกในปี 2559 นะครับ
ครับท่านผู้อำนวยการครับพอดีว่าอยากมีข้อ ที่จะสอบถามนะครับในส่วนของการประกันคุณภาพภายในเนี่ยมันมีตัวบ่งชี้ไหนที่ทางโรงเรียนมองเห็นแล้วว่าเป็นสิ่งที่โดดเด่นเฉพาะพิเศษไหมครับ
ในเรื่องโรงเรียนของเราที่กำหนดเป็นที่สำคัญที่โดดเด่นนะครับ อย่างอัตลักษณ์เราจะทำอะไรก็แล้วแต่เราจะทำให้มันสอดคล้องกับ บริบทของโรงเรียน แล้วก็สอดคล้องกับสภาพของท้องถิ่น อย่างเช่นนะครับ เด็กนี่อย่างเช่นการทำใบสี หนึ่งวัสดุในท้องถิ่นเราจะหาได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นใบตอง ไม่ว่าจะเป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน ภูมิปัญญาท้องถิ่นหนึ่งอย่างโรงเรียนนี้จุดเด่นอย่างหนึ่งก็คือเรื่อง วงดนตรีพื้นบ้านโปงลางนะครับ
ที่ทางโรงเรียนเนี่ยนะครับเป็นโรงเรียนที่ถือว่าเป็นโรงเรียนดีเด่นนะครับในเรื่องของการบริหารจัดการนะครับยังมีหน่วยงานภายนอกไหมครับที่เข้ามาร่วมสนับสนุนในการส่งเสริมการจัดการศึกษาให้กับทางโรงเรียนสามารถที่จะดำเนินการได้อย่าง สมบูรณ์
มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีแทบจะทุกคณะนะครับ มหาวิทยาลัย วิทยาลัยบรมราชชนนี วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรโรงเรียนก็ทำ MOU กับทางวิทยาลัยการสุขสิรินธรในเรื่องสุขภาพในเรื่องอะไรต่างๆนะครับ หน่วยงานเหล่านี้นี่เขาก็จะส่งเข้ามา ให้ความรู้เข้ามาเผยแพร่เข้ามา ช่วยเหลือโรงเรียนนะครับ นอกนั้นก็สำนักงานเขตนะครับ โรงเรียนนี้เป็นต้นแบบไม่ว่าจะเป็นต้นแบบการสอนประวัติศาสตร์ นะครับของเขต 4ต้นแบบในการต้นแบบสู่อาเซียนนะครับ
ค่ะพอดี นั่งอยู่ตรงนี้ก็เลย เห็นอัตลักษณ์ของโรงเรียนนะคะท่านผอ.เป็นโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำ ทางคณะศึกษาดูงานหรือว่าเป็นนักศึกษาที่กำลังเรียนปริญญาโทอยากให้ท่านได้ขยายความตรงนี้ว่าโรงเรียนเข้าสู่โรงเรียนวิถีพุทธมีกระบวนการทำอย่างไรบ้างค่ะคร่าวๆค่ะ
ครับขอบคุณครับโรงเรียนนี้นี่ถือว่าเป็นโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำตั้งแต่ท่านผู้บริหารท่านก่อนๆท่านรับนโยบายมาจนกระทั่งว่า ขออนุญาต ได้รับโล่รางวัล นะครับจาก ท่าน เจ้าคุณผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชนะครับท่านเดี๋ยวนี้ก็ ท่าน
พระธรรมโกษาจารย์
พระธรรมโอสาจารย์ซึ่งท่านเป็นอธิการบดีของมหาวิทยาลัยสงฆ์นะครับท่าน สมเด็จมหารัชมังคลาจารย์วัดป่าน้ำภาษีเจริญ นะครับ เราได้ไปรับโลกเราเข้ารางวัลตั้งแต่ปีได้รับรางวัลแต่ปี 2553 เป็นต้นมานะครับขั้นตอนในการดำเนินงานของเราก็ปฏิบัติตาม โดยเฉพาะอย่างเช่นที่เราถือปฏิบัติอยู่อย่างเช่นวันทุกวันพระนะครับเราจะให้นักเรียนรุ่นครูนี่ใส่ เสื้อผ้าสีขาวชุดขาวนะครับมานะครับเริ่มตั้งแต่ เราจะเริ่มตั้งแต่หน้ากายภาพ นะครับกายภาพเข้ามาพอมาถึงประตูโรงเรียนจะมีจุดนะครับถ้าท่านออกไปก็จะสังเกตจะมีจุดแสดงความเคารพที่พุทธสถานนะครับมีจุดมีลูกศรเข้ามานะครับพอไปถึงจุดนั้นทุกคนก็จะวาง อุปกรณ์ลงแล้วก็จะยกมือไหว้พุทธสถาน นะครับนี่คือตอนเข้ามาขากลับก็เหมือนกันในจุดนั้นคุณครูก็เหมือนกันคุณครูก็จะลดกระจกลงก็ยกมือไหว้
หารโรงเรียน ในการศึกษาและคุณภาพ แต่อยากขอถาม ว่า จุดเด่นที่ได้มาคือเยอะมาก อยากถามเกี่ยวกับ จุดที่มันยุ่งยากคือหรือว่าข้อที่ต้องการพัฒนาต่อไป หรือว่าจุดด้อย ในการบริหารนี่ มีอะไรบ้าง
ในเรื่องจุดด้อย ก็คือที่สำคัญที่สุด ก็คือ จุดด้อยก็คือ เราจะยึดจากตัวเองเป็นหลักเราทำอะไรที่บางอย่างมันไม่ได้ดั่งใจเราเนี่ยแหละมันเป็นเหมือนจุดด้อยของเราทำยังไงถึงเรา ให้ประสบความสำเร็จนะครับ ในเรื่องจุดด้อย ที่นี่นะครับที่นี่ค่อนข้างจะโชคดีมากไม่ว่าจะเป็นชุมชน ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะที่นี่นะนี่คือลักษณะชุมชนที่นี่นะก็คือปล่อยให้ผู้บริหารปล่อยให้คุณครูทำงานกันอย่างเต็มที่ นะครับ ในลักษณะคิดว่าที่เราทำให้ประสบความสำเร็จ
การสถานศึกษาและก็เรื่องของการประกันคุณภาพภายในตามแนวคิดและก็วิสัยทัศน์ของทางท่านผู้อำนวยการนะครับท่านณัฐวัฒน์ สมโภชพงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียนโนนแดงนะครับ ซึ่งท่านเองก็ได้แสดงวิสัยทัศน์และก็แนวเทคนิคการปฏิบัติงานนะครับ ในนามของนักศึกษาหลักสูตรครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาบริหารการศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ให้เกียรติต้อนรับและก็ถ่ายทอดประสบการณ์ที่สำคัญในครั้งนี้ให้กับพวกเรานะครับ และก็เราทุกคนก็หวังว่าในโอกาสภายภาคหน้าอันใกล้นี้เราจะได้ เข้ามาศึกษานะครับ แล้วก็ รับประสบการณ์นะครับใหม่ๆจากทางท่านผู้อำนวยการอีกครั้งนะครับ โอกาสนี้ขอขอบคุณครับ